ครับในขณะนี้นะครับก็ได้เกิดเหตุ มีค่างนะครับถูกไฟฟ้าช็อตบริเวณภายในซอยทางเข้าหมู่บ้านดาราธรในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับในตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นกำลังเข้าให้การช่วยเหลือค่างตัวนี้นะครับ ซึ่งกำลังถูกไฟฟ้าช็อตนอนได้รับบาดเจ็บอยู่บริเวณโคนเสาไฟนะครับ ก็มีชาวบ้านกำลังมุงดูนะครับค่าง ไปลูก สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรลูก หนูไปไหนมาทำไมหนูถึงมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้ลูก หนูมาจากไหนครับ หนูชื่ออะไรไหนบอกพ่อสิหนูชื่ออะไร หนูรู้ไหมว่าความซนของหนูเนี่ยทำให้หม้อแปลงในหมู่บ้านมันระเบิดจนตอนนี้ไฟในหมู่บ้านดับเกือบทั้งหมดเลยนะลูกนะ แต่หนูไม่ต้องกลัวนะครับนะไม่ต้องกลัวนะลูกนะพ่อมาช่วยหนูนะตอนนี้หนูได้รับบาดเจ็บนะครับ ไหนพ่อดูซิว่าหนูเป็นตรงไหนบ้างเนี่ยมีเลือดออกที่หน้าด้วยเห็นไหมไหนดูตรงอื่นอีกซิลูกมีตรงไหนอีกที่เป็นบาดแผล ไหนพ่อดูซิลูกนะไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะพ่อสัญญาไม่มีใครจับหนูไปลงโทษอย่างแน่นอนนะลูกนะ ไม่มีใครเอาเรื่องหนูในเรื่องนี้นะลูกนะ นะครับ หนูต้องอดทนนะครับเดี๋ยวตอนนี้พ่อกำลังประสานหน่วยกู้ภัยให้มารับหนูไปหาหมอแล้วเดี๋ยวพ่อจะนำหนูส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ทำการรักษาตัวหนูนะ ครับ หนูต้องอดทนนะครับ และหนูอย่าไปไหนนะลูกนะไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวนะลูกนะไม่มีใครจับหนูนะครับเดี๋ยวหนูให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาเอาตัวหนูไปส่งหมอนะครับหนูต้องรออยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปไหนลูกอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับอยู่ตรงนี้ก่อนนะไม่ต้องไปไหนนะลูกนะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ พ่อมาช่วยหนูนะ นะครับ ไหนพ่อดูซิตรงแขนหนูที่โดนไฟดูดเป็นยังไงบ้างไหนหันหน้ามาหาพ่อสิลูกไม่ต้องหลบหน้าพ่อได้ไหมไม่ต้องกลัวพ่อบอกว่าพ่อไม่ได้มาลงโทษหนูไง พ่อกำลังมาช่วยหนูเอาหนูไปหาหมอลูก นะครับ เอาละลูกตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาถึงแล้วนะเดี๋ยวหนูสัญญากับพ่อก่อนนะว่าหนูจะให้เขาจับดีๆนะลูกนะ นะครับ คนเก่งนะลูกนะไปหาหมอกันนะครับ นะครับไปหาหมอกับพ่อนะ โอเค
หมาจะรู้ใจข้างแล้ว พ่อไปบ้าน ไปบ้าน ไปบ้าน
ป้าลิงเอ้ยค่างเขามายังไงอะครับ
ไม่รู้มันมายังไงก็ไม่รู้
เขามาเล่นอยู่ที่หม้อแปลงเหรอครับ ขึ้นมาแปลง แล้วช็อตเหรอครับ
มันไอ้นี่ผมเจอประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง
ครับ
แล้วข้ามไปแล้วเจอฮะเจอแล้วเจอรถเลี้ยวกลับมาอีก
ค่างตัวนี้นะครับ เขาอยู่ตามเสาไฟเหรอครับลุงหรือว่า
ไม่ตามมากระโดดลงมาจากกำแพง
ตามบ้านเลยเหรอ ครับ
ออกมาจากป่า
อ๋อ
ฝั่งนู้น
ครับ
มันจะมีร้านเนี่ยตะเต็กเห็นไหม
อ๋อครับ
เออตะเต็กนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วมันจะข้ามไปฝั่งนู้นนี่รถมันมา
คือลงมาจากเขาเนาะ
ผมมาจากเขาได้
ครับ
ตัวนี้ เห็นไอ้ตัวเนี้ยหางยาวนะ
ก็แล้วก็เลย มาที่หม้อแปลงก็เลยระเบิดเลย
วันนี้มันมาถึงนี่ไง
ครับ
ไม่ใช่ใกล้นะมันมาเนี่ย
ครับ
ไม่ใกล้
ครับลุง
เดี๋ยวพี่กับเอกไง
มาแล้ว
เอาละครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นก็กำลังจับค่างตัวนี้นะครับเพื่อที่จะนำส่งให้กับ ศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่านะครับของเขตบางละมุงเพื่อที่จะได้ทำการรักษาให้ลิงนั้นได้หายนะครับตอนนี้ลิงนั้นก็ได้หลบเข้ามาในบ้านเรือนของประชาชนนะครับ ไอ้ค่างนะครับไม่ใช่ลิงค่างนะฮะ เอาลูกมาช่วยลูก ยังมึนๆอยู่ยังไปไม่ไหวแล้วครับนะ มาลูกมาช่วยลูก นี่นะครับตอนนี้ <laughs> ทุกฝ่ายก็ต่างร่วมกันนะฮะ
ไปมุดมา เจอยังอ่ะ
เจอแล้วฮะ
จะฟ้องได้ไหมนะ
ที่จะช่วยค่างตัวนี้ให้ได้นะครับ
นี่
เพราะว่าเนื่องจากว่าน้อง
มานี่เลย
ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ นั่นนะอยู่นู่นอยู่นู่น
มานี่นี่จานเอกมานี่
พี่ดักไว้งั้นละฮะดักไว้งั้นละกำลังออกไปงั้นละ
มันจะกัดผมไหมเนี่ย
ตอนมานี่ได้ไหมพัด เดี๋ยวอยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนี้พี่เอก
อยู่ตรงกอกล้วยพอดี
ต้นกล้วยนู่นเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปทางไหน
ที่เดิม
ไม้มีอันเดียว
ค่างตัวเดียวนะครับทำไฟดับทั้งหมู่บ้านนะครับตอนนี้ หม้อแปลงระเบิดนะครับ ตอนนี้น้องบาดเจ็บนะครับจำเป็นต้องรับ จับไปส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โอเค
เฮ้ยเฮียมันฉลาด
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว พี่เอกนิดเดียว
เฮ้ย
ไปทางไหนอีกอะ
หลุดเหรอ
มันฉลาด แม่งเอามือปัดเชือกกูออก
เอาเลย
ได้ไหม โอเคครับตอนนี้จับกลุ่มไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียวลูก
เอาไงพัด
อ่ะเอาออก เดี๋ยว
ต้องไปเอาผ้ามาห่อเลย
เอาผ้าหน่อยครับพี่
ป้ามีกระสอบไหมครับมีกระสอบไหม
ผ้ามาห่อเลย
มี
ผ้ามา
ไม่ใหญ่นี่ไงเดี๋ยวรัดมากเดี๋ยวมันตาย
เดี๋ยวตายอีกเนี่ย
ใช่
นี่นะครับตอนนี้ก็สามารถจับค่างไว้ได้แล้วนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวผมไปดูกระสอบบ้านให้
นำไปส่งให้กับ
เอาผ้าผืนใหญ่ๆเลยห่อ
ศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าบ้านบางละมุงนะครับเพื่อทำการรักษาอย่างเร่งด่วนเนื่องจากว่าน้องนั้นได้รับบาดเจ็บถูกไฟฟ้าช็อตนะครับจนหม้อแปลงนั้นระเบิดและทำให้ไฟฟ้าทั้งหมู่บ้านดาราธรนั้นดับทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
เอาจริงอะ
ตอนนี้ก็สามารถจับไปได้แล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็สามารถจับกลุ่มค่างไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีกระสอบไหมครับ
นะ เดี๋ยวของไม่มีครับ
เดี๋ยวขอสักกระสอบใส่น้องหน่อยครับ
กระสอบมีกระสอบไหมฮะ เดี๋ยวพี่เขาไปเอาให้ฮะ
นี่นะครับค่างตัวเดียวนะครับทำไฟดับทั้งหมู่บ้านนะครับ
เดี๋ยวเอานี้ไหม
เฮ้ยไปใส่ชุดทหารเรือโดนไปแล้ว
พี่ครับบ้านที่บ้านไฟดับไหมครับน่ะ ไม่ดับเหรอดับหลังไหนลุง
นู่นในหมดเลย
ข้างในหมดหมู่บ้านเลยเหรอครับ
บ้านเช่าบ้านเช่า
เขาบอกเหรอครับ
เขาบอกมาเมื่อกี้ห้องแถวดับหมด
ดับหมดเลยเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็มันระเบิดเลยจะเหลือ
ครับ
จับเชือก
นี่นะครับตอนนี้ก็สามารถทำการจับค่างไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ทำชาวบ้านนั้น วุ่นวายไปทั้งหมู่บ้านนะครับหม้อแปลงได้เกิดไฟฟ้าช็อตระเบิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะดำเนินการนำน้องส่งให้กับศูนย์ เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่านะครับบ้านบางละมุงนะครับเพื่อทำการรักษาน้องให้หายกลับมาเป็นปกติ ก่อนที่จะมีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่ผมนั้นได้ช่วยเหลือค่างตัวนี้มานะครับก็ได้เดินทางจากอำเภอสัตหีบมุ่งหน้าสู่อำเภอบางละมุงเพื่อไปยังศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าบ้านบางละมุงนะครับเพื่อนำน้องค่างตัวนี้ที่ได้รับบาดเจ็บถูกไฟฟ้าช็อตนั้นนำส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะดูแลและรักษาตอนนี้ผมเองนั้นก็ได้เดินทางมาคนเดียวในพื้นที่ป่าลึกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ ที่มีแต่ป่านะครับแต่ก็ต้องมาส่งน้องนะครับเพื่อให้น้องนั้นได้รับความปลอดภัยรวมถึงน้องนั้นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองทำให้ผมเองนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองน้องเอาไว้และในเวลานี้ก็เป็นเวลาที่หลังเลิกหลังราชการแล้วนะครับ จึงจำเป็นที่ต้องนำน้องมาส่งอย่างเร่งด่วนนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกกลัวนะครับแต่ก็ หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองให้ปลอดภัยนะครับเพราะว่าการเดินทางมาในครั้งนี้ในพื้นที่ป่าในตอนดึกตอนนี้ ผมเองนั้นมาช่วยเหลือสัตว์นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะมา ทำสิ่งไม่ดีนะครับก็หวังว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรวมถึงเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าปู่เจ้าย่านะครับที่ปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้นะครับก็ ให้ผมนั้นคุ้มครองเดินทางอย่างปลอดให้คุ้มครองผมนั้นให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับเพื่อนำน้องค่างตัวนี้ส่งให้กับ ศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าบางละมุงนะครับ นี่นะครับก็นับเป็นการช่วยเหลือที่รู้สึกกลัวแต่ก็ต้องช่วยนะครับ เอาละครับอีกประมาณอีกไม่กี่กิโลเมตรข้างหน้านี้ก็จะถึงที่หมายกันแล้วนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับผมก็ต้องบอกตรงๆว่าผมนั้นไม่เคยช่วยเหลือสัตว์ในเวลานี้นะครับแต่เหตุครั้งนี้เป็นเหตุฉุกเฉินจำเป็นจริงๆเนื่องจากว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในพื้นที่ศรีราชาซึ่งห่างออกไปประมาณ 50-60 กิโลเลยทีเดียวนะฮะทำให้ไม่สามารถที่จะมารับได้ในตอนนี้และผมนั้นก็ได้โทรไปยังส่วนกลางแล้วนะครับก็ยังไม่มีหน่วยงานติดต่อกลับมา จึงจำเป็นที่จะต้องเร่งเอาน้องส่งให้กับศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าบ้านบางละมุง
อีก 500 เมตรเลี้ยวขวา
ได้ดูแลแล้วก็ได้ช่วยเหลือน้องไว้ก่อนนะครับเพื่อให้น้องนั้นได้มีชีวิตรอดปลอดภัยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับ สวัสดีครับ พอดีว่านำค่างมาส่งอะครับน้องโดนไฟดูดอะพี่
โอ้ ตอนนี้มันดึกแล้ว
เดี๋ยวนิดนึงนะพี่พอดี
มันต้องมากลางวันนะครับเจ้าหน้าที่เขาไม่อยู่แล้วครับ
คือ หรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
<laughs> เปิดให้ดูก่อน
เออ
เจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้ว
มัน
จะมีทีมหมอเขาอยู่
ถ้าเป็นเวลาทำการก็อยู่นะครับแต่ ตอนนี้มัน
เออ
ติดต่อ
คือแล้วเราจะรักษาไว้ก็ไม่ได้อะพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหา
เออลองดูภาษา
ไหวเปล่าหื
โทรหาหน่อย
ไหวไหมลูก
เขาเอาข้างมาเนี่ยมันโดนไฟช็อตมาเนี่ย หนงอยู่บ้านไหม
ไหวไหมครับ
เออข้างโดนไฟช็อตมาเนี่ยเขามาส่ง เดินโทรหาน้องก่อนนะ
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าบ้านบางละมุงกันแล้วนะครับตอนนี้ก็จะนำน้องส่งมอบให้กับทางคุณหมอนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่คุณหมอยังทำงาน standby อยู่ 24 ชั่วโมงนะฮะ นี่นะครับ โอเคถึงแล้วครับ โอเคครับ ไอ้ลูกถึงหมอแล้วลูก ถึงหมอแล้วเนาะ
ปลอดภัยแล้วแหละ
ปลอดภัยแล้วครับดีนะยังมีสติอยู่ หน้าเลือดออกด้วย
ข้าง
ครับตัวผู้มั้งครับ
หายากข้างสัตว์ป่าคุ้มครอง
ลงมาจากเห็นเขาบอกว่าลงมาจากเขาครับแล้วก็เข้ามาบ้านเรือนแล้วก็ไปปีนหม้อแปลงจนหม้อแปลงระเบิดจนไฟดับทั้งหมู่บ้านนะครับ
หางยาวหางยาวสวย เหมือนตัวที่หมอมาตอนนั้นเนาะ โอ้ดูหน้าเขาแต่บาดเจ็บไม่เยอะหรอก
ครับตรงแขนนะครับโดนไฟช็อต
หัวแตก เลือดไหลเลย
ได้ไหมฮะ อึ๊บมาลูกมา เชิญครับพี่คนละข้าง เอาเดี๋ยวเอาปากกรงขวัญหันเข้าหากันนะครับ อึ๊บมา อึ๊บโอเค
ในประตูทางเข้าฝั่งไหน
นี่ครับอยู่นี่ครับพี่ ข้ามฟากมาลูกมาอ่ะข้ามมาลูกมาอ่ะข้ามมาที่เดิมมา ข้ามมาที่เดิมลูกมา อ่ะมาลูกมาข้ามมาลูกมาเอาข้ามมาอ่ะข้ามมาข้ามมาโอเค โอเค อ่ะ โอเคอันนั้นพี่เกี่ยวกันอยู่ เกี่ยวกันอยู่อ่ะโอเคหาง อ่ะนี่ออกไปก่อนพี่ อ่ะโอเค เอ๊ <laughs> หมดหน้าที่แล้วนะ คุณหมอต้องเซ็นอะไรไหมครับ ไม่เป็นไรเนาะ งั้นผมขออนุญาตบันทึกภาพนี้ <laughs> ครับ โอเค มาจากสัตหีบครับ หมู่บ้านดาราทอนครับ ครับบ๊ายบาย ไปแล้วลูก <laughs> โอเค